ซ้ำปางเนี่ยสั่งขึ้นแต่ศตวรรษที่สิบสองเป็นฮาสิบสองโดยพระเจ้าสุริยาวารมันองค์ที่สองเป็นผู้สั่งขึ้นโดยมันมีเป็นโตน้ลซีขางง่ามเลยลอยซิมหาบรรทัดเนี่ยออกมืมดแต่ว่ามันเทมีมีมี่พ้นอ่านไหนบอยอยู่างไรนะ ขมีนเองมามาอ่านกูไรนะเออเป็นภาษาขอมบูฮ่าเอาสบายดี้วทุกคนเนาะตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปถาดซามปางเนาะและจิพาลำส้มไปเบ่งน้ำกันเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นคัางแรกที่ข่อยได้เดินทางมาเนาะทางข,งของทางที่จะเป็นดินแดงนี่ยแหละไปะลุยไปน้ำกัน ขาสา้มปากนี่บม่ค่อยเห็นขาเจ้าเขามาเที่ยวหลยบันไดเนาะเพราะว่าทางมันยากอ๋อเสร็จทางเื้อย่ากะนั่งล่างรถมาใหม่ วางเส้นทางเขาไปก็จะเป็นเส้นทางรัดทงหน้าไปลยเนอ้อฝนกันลังสิมาเด้ท่านผู้ชมตอนนี้เส้นทางเข้า,ขามารีประมาณ6กิโลยังสีหอดถาสามปังเส้นทางอาจะเป็นทางดินแดงแบบนี้ได้ท่นโต๊ะหน้าแหลงไปในเป็นทีงไงได้เส้นทางน อนนี้เ,เขามาหอดมูบานท่านผู้ชมมูบาผ่านสามป่าเลยนะนเห็นมูบานก็จะเป็นรรมาห์เสดีแน่ทาเนี่นนผ่านสามปากยังอีกไก่บ้ก็ไก่เราปรีงงานง่าไปที่ไปทัง้าวัดด้อยกับนนนเน,เนอเ้อเข้าใจ เป็นหมูบ่บ้านหาสามปางเลยเขามาเลิกให้พกหกกิโลฝายแตบบทางไงเขามาเนี่ยอหอดเข็นเขาปูคอนจีดทางไปตรง ถาดสามป่งปุ่นหอดก็จอดเ oh. ทิงเจ้าแส่ประตูมันพาเมิ่งดกจิทามนที่ไปที่มาของถาด <c oughs> พาอใหญ่เอาเขาจะครูว่าขอมูลที่ไปทีมาส่พไม่พ่อใหญ่นน้ำอว่ถาดสามปังนี่เป็นมาอไรเนาะที่ไปที่มาพ่น เป็นอะไรเกี่ยวเกี่ยวของกับวัดพู้จะมาสักวันแม้แต่เพราะว่ามีเส้นทางบางแหแต่อ่างกอวัดหอดวัดพู้เลยเดยินเดันนี่เส้นทางเจากวัดของข,องขอมิน้นอ๋อต่อมาจากขมิน้นเนาะเออต่อมาจากขมิน้นมีเส้นทางอยงู่ว่างแปน้องสาโอ้ยึทธม,มาของภาษาซ้ำปางนี่ซ้ำปางนี่สางกุนแต่ ัที่12โดยเป็น5า2โดยพระเจ้าสุริย่ารมันองค์ที่สองเป็นผู้สางค์โดยในสมัยนั้นว่าเป็นสางคนเพื่อบูบาสราศิวะพระวิษณุเลยเลว่าเขาแาม็นเหมนศาสนาฮินดูได้เป็นผู้สาังคอแต่ก่อนมัน ฮินดูเกิดก่อนเฮาหรือว่าเฮาเกิดก่อนครบผู้คแต่ว่าแต่ว่าผู้สั่งมันฮินดูสั่งในสมัยศตวรรษที่สิบเอ็ดห้าสิบสองนะว่างนั้นต่อมาศตวรรษที่สิบสามยังมีพระเจ้าไส้วรมันองค์ที่เจ็ดยังเอาน้ำเอาสาพุทธมาเอาเออเอาเอาไปไว้ในหูถาดเนี่ยมันพระเจ้าไส้วรมันองค์ที่เจ็ด มามันเบิดเบิดยุคของศาสนะอาออินดูะเจ้าไซวรมันองค์ที่เจ็ดเข้ามาโอ้ยนับจากนั้นมาในศตวรรษที่13 14 1ิหาก็เลยสลายไปแลลวย,ยังมีัตริั์องค์อื่นเขามาเขา,าใหญ่เมื่อญี่ปุน่นจเลือเป็นเทวสถานานี่เป็นเทวสถานที่ว่าเพิ่นใส่ใส่เหตุอย่างนี้ แต่ก่อนเนี่ยอาชีพเป็นบนบูชาสายันเนาะบูชาเงี้ยนเขาเอ่านว่าบูชาพระศิวะอ๋อเนี่ได้ละเขาในเงี้ยนว่ามันมีนั่นน้องนำมาทางหนาเออนี่น้องนำอยู่วัดพุทธนั่นวะตามเส้นเท้าน้องนำลักษณะคืออยู่วัดพุทธภาษาอัไรบ้างแต่ว่าใหญ่กลัวอูใหญ่กลัววัดพูทอืมเนี่ยเอากลัวหญ่กลัวก็มีไายน้อง มีน <ítulo> ้องสายใหญ่แต่น้องสาวแก่มีลายออหมอบมีน้องเดือหน่อยก็ลายอันอยู่ข้างหน้านี่จะเป็นน้องนำเนาะแต่ว่าก็ยังไก่ไปไปไกลปะโหนะนี่เดี๋ยวมันเป็นมีดลักของอันน่ะวัฒนธรรมแรงคนอ๋อเดินดินเดิใกล้ๆนี่แหละเพราะใหญ่ผ้ายางแบบไปเบิ่งไก่ไก่เนี่ยแล้วมีประชาชนเขามาขอพรได้ๆแน่นอนอยนี่ ยนีพุ่นนีัวโบปันไดมันไปเหยาะมาหยาะเนี่ยเนอแม่นลโอ้ทางเขามาหนักมันหนักหลายทางเข้าในมาเนี่ก็ได้อยากคอเขามาเบิ้งได้เลยกันได้เขามาเส้นทางเขามาหนักประมาณหกกิโลเออแต่เส้นทางใหญ่มากทางนี้บ่มาเพามาทางเลิงไหวเนาะโอ้โว่เข้ามาเขาบ่ได้ทางนะเขมาทางพุ่นตัวทางหลนไหวแม่นทางนี้มึงเข้าบ่ไดรจะรถจักกับเขามาไรอยู่ รถใหญ่รถใหญ่เขามาบ่าด้ได้ั Demon> ่นค่นว่ายามแหลงนี่ก็คือเป็นทีไงกลุ่มเลยเนาะยามแหลงนี่เฮามานี่บดนทาที่มั้ไก่เต้งหากิโลคกับสิานาองหินกับบแตกต่างจากห้องวัดผู้นาะหินอันเดียวกันหินอันเดียวกันหันตะบผูหรือมนตะบ ต่ว่ายินเดียแบบินอ่อนใช่อ <B al den> ่อนฝนกชิมะละเออนี่นะกะสิะมาณนี่นะทนผสมเนาะสำหรับถาดสามปังอ่บานบ้านเกรเซินเอิญบ้านบ้านนี้ได้บล่เอิญพระธาตุสามปางเอิญแนะนำพระธาตุสามปังพระธาามองค์พระธาตุาหน่วยเอิญพีธรรมราเอิญบรรดชื่อๆแต่ว่ามั ลืมเอาซ้ำปางเป็นเสาด้วยวะซ้ำปางเพิ่มพระธาตุซ้ำองค์เออเอิอ่นพระธาตุซ้ำปางด้วยอ่าลักษณะกันมาแตกต่างกับวัดพูดกันได้เนาะเออมันมัมน,นมีอยู่ที่ราชฤกษ์ทีร่รารฤกนี่เออแต่ว่ามันเป็น,ปเ,ปน,นเพื่อนเป้ามาแล้วบ่เสียหายหลายครับคนนั้นมันยกเพ่พักของบดอ๋อ มันมีเป็นโตปิ้ลสอขาวงามเลยลอยซิมหาบรรทัดเนี่ยอมเลยแต่ว่ามันเพ่มีมีมี่พ่นอ่านไหนบ่อยอย่างไรนะขมีดเองมามาอ่านกูไหลนะเออเป็นภาษาของโมฮัมหมัดนะงามเลยเขียนเขียนงามตัวตาวัตเราสิว่าไม่ยิ่งเขียนศิลาจารึก ไายมือเพิ่นงามเนาะนั่งจากเบิ่งอันนีอนะง่ามงำสมเขาพิมพ์นะเขียนใส่หินให้พี่น้องเลยเราผสมเขียนใส่หินได้แบบออกมาลีขนาดงามเลยกอมันสีเพพักมันสีมันยังนี่แต่ก่อนมันหกเลยมันหกหล้วเขาเอาสางมะฝูกระไก่เนี่ยสับถี่หนุ่มหรือว่าเนี่นะอะไรหลายปีบ่กนี่ว่า การเวลาบอกจัง่วะกูออกมาเท่าไรกหน่อยห้ด oh, ูในร้านเบิ้งในตอนนี้เนาะเออโอ้ด้เบื้องโอไดใเบิ้งในระยะอ่านหนังสือหอมไอ้เก่าสี่ห้าสิบปีหลังนี่ก็ยังเต็มอยู่แน่แน่เนี่ยคำบิดเท่านี้เราเป็นไงประมาณนี้เนาะประมาณนี้้คือตกมันก็เต็ม อ,อันนี้โยดลงเลยเนาะแต่พันกอหาี่นี่มันโยดลงมาประมาณเจ็ดสิบปีป่ะฝนมาแะ้วมาเนี่ยการชิประมาณนี้เนาะทำผสมเนาะขอบใจได้ประตูเดอ้อขอบใจคกันเาจะเดินทางกลับก่อนมาเนี่ยฝนมาเลยไสนคุณทางเมืองทองผมโอ,อ้ทผสมไป่ดีม่แหงดีไม่แหกันได้ประตูเด้อในมาหอเจอดถึงกันในมเนี้ เราไปส้มกันจ,จีจบคลิปกันเพียงตรงนี้แล้วว่าสีย่างไปเบิ่งบอ่อนำใหญ่กันคือสีบเลยไป,ไปแต่ว่าฝนมาแห้งนะไปะกลับก่อนอุ้ยโอ้โนะโอ้ด้อยด้วยต้มเลย,อย,อยตอนนี้ก็จีกลับก่อนล่ะฝนมาแห้งนะพูดฝ่ามืดมากนะพูดไปก่อนเด้อวันนี้ เป็นข้อมูลนใ็กๆน้อยห้องประตูคนไหนมาเนาะวัาศุไปเบิ่งน้องหนำ่มคือิบโได้ไปแหละเพราะว่าฝนมาแห้งเนี่ยคืกลับก่อนเพราะว่าเส้นทางมันยากไ,ไว้แล้วมันต้องไปจอดทากก่อน,นอตอนนี้ฝนตกแห้งเกินเที่ยวแบบประสบภัย ก็จะพาตามหมู่บ้านก็จะว่าเมื่อเที่ยวแบบประสบไัยเนาะตอนนี้เ,นเปียกเบิร์ตเลยฝนตกมันแห้งเนี่ยเที่ยวแบบประสบไัย